กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้มาหลากหลายนะครับนะได้มาหลากหลายนะครับ เหมามาใหม่นะครับได้ตลับเงินสวยๆนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อเก่าๆหล่อช่อดินไทยแบบโบราณเลยนะครับ ได้มา2ช่อนะครับได้มา2ช่อนะครับช่อละ9องค์นะครับช่อละ9องค์นะครับนี่ฮะเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีพวก สมเด็จนะครับสมเด็จตลับเงินนะฮะได้มาเกือบ10ใบนะครับนี่ครับตลับเงินเก่านะครับตลับเงินเก่าสมเด็จเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับแล้วก็มีพวกหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะตลับเงินเก่าๆนะครับตลับเงินเก่าๆมีพระกุนิดหน่อยนะครับมีพระกุนิดหน่อยนะครับมีพวกพระรอดนะครับพระรอดเลี่ยมจับขอบเงินนะครับสวยๆครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอามาฝากพี่ๆ FC นะครับให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมเลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับหล่อช่อโบราณครับหล่อดินไทยนะครับเป็นพิมพ์ ชุดนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับหน้าแปะยิ้มนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มแปะยิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะหล่อช่อเก่านะครับเนื้อกระแสโลหะนี่เก่ามากนะครับมีน้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับมีน้ำทองวิ่งกระจายเลยนะฮะ ช่อหนึ่งจะมีอยู่9องค์นะครับช่อหนึ่งจะมีอยู่9องค์ครับนะสวยๆเลยนะครับมี9องค์นะครับ9องค์นะครับ ดูนะครับนี่ครับดูเนื้อนะครับดูเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับดินไทยโบราณนะครับหล่อแบบดินไทยโบราณนะครับเป็นพระตั้งโชว์ตั้งบูชาบนหิ้งนะครับ ตั้งโชว์ตั้งบูชาบนหิ้งนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับนี่ครับ สวยทุกองค์เลยนะครับช่อหนึ่งมี9องค์นะครับ ช่อหนึ่งมี9องค์นะครับอันนี้พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดไว้2,500 บาทนะครับ9องค์นะ2,500 บาทนะครับมีอยู่2ช่อนะครับอันนี้ช่อที่1นะครับอันนี้ช่อที่2ครับผมอันนี้ช่อที่2นะครับ ราคาเบาๆนะครับตกองค์ไม่กี่บาทนะครับตกองค์ไม่กี่บาทนะครับ ยกช่อแบบนี้เลยนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ 0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับมาชมเป็น พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับพร้อมตลับเงินนะครับนี่ฮะตลับเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับตลับเงินเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าทำใหม่เนี่ยตลับเงินนะครับตกไปประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะครับ ตกไปประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาเก็บสะสมไว้นะครับนี่ฮะผมตีแลกออกมานะครับแลกของปุตังก็เสียของไปหลายชิ้นนะครับเสียของไปหลายชิ้นนะฮะอันนี้องค์ที่1ครับผม <coughs> เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกแก่น้ำมันนะครับองค์นี้เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูเนื้อนะครับส่องดูเห็นมวลสารมันๆแบบนี้เลยนะครับมวลสารเยอะๆมันๆแบบนี้ฮะ มีรอยปริรอยแยกของเนื้อพระนะครับเนื้อพระออกโซนน้ำตาลเหลืองๆนะครับน้ำตาลเหลืองๆนะครับดูขอบข้างนะครับเห็นเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารชัดเจนนะครับด้านหลังเรียบๆเป็นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเรียบๆเป็นรอยปาดแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับพร้อมตลับเลยนะครับองค์ที่1นะครับองค์ที่1นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพร้อมตลับนะครับ พร้อมตลับนะครับผมเปิดไว้องค์ละ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับ นะครับเพราะว่าราคามันได้มาสูงนะครับ ราคามันได้มาสูงนะครับก็เฉพาะตลับก็ตกใบประมาณ 3,000 นะครับ ทำมือสองก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับมือสอง นี่ฮะ อันนี้องค์ที่1นะครับองค์ที่1นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับตลับเงินลงยานะครับ ตลับเงินลงยานะครับสวยๆเลยนะครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับ ตลับเงินงานมือทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะดูนะครับแกะลายเรียบร้อยสวยงามนะครับแกะลายเรียบร้อยสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ องค์ที่2เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละองค์นะครับส่องใจเย็นส่องไปดูทีละองค์นะครับคือพระบ้านนี้คือสวยจริงนะครับนี่ฮะ ดูขอบข้างนะครับขอบข้างก็คือไปดูเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้เนื้อจะออกนวลๆนะครับเนื้อจะออกนวลๆนะครับเนื้อนวลตาเลยนะครับเนื้อนวลตาเลยนะครับนี่ฮะ สวยมากนะครับสวยมากนะครับนี่ฮะ ดูนะครับรอยปริรอยแยกนะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ รอยปริรอยแยกดูเป็นธรรมชาติองค์นี้จะเนื้อแก่ปูนนะครับองค์นี้เนื้อแก่ปูนด้านหลังนี่เก่าปึ๊กเลยนะครับ ด้านหลังนี่เก่าปึ๊กเลยนะครับนี่ฮะดูเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับนะ ก็ เปิด 7,500 เหมือนกันนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2ครับผม 7,500 บาทครับองค์ที่2นะครับ นี่ครับผม ตลับเงินงานมือนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูค่อยๆชมใจเย็นๆนะครับผม ชอบถูกใจก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับชอบก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3ครับนี่ฮะ ตลับสวยวิทเลยนะครับตลับสวยวิทเลยนะครับ สวยทุกใบนะครับตลับก็สวยผ้าก็สวยนะครับอันนี้องค์ที่3ครับผม องค์ที่3นะครับองค์ที่3จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่ดูเนื้อนะฮะ ดูเนื้อนะครับพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้เกรดเอียงนิดหน่อยนะครับด้านข้างนะครับมีรอยปริรอยแยกสวยๆเลยนะครับนี่ฮะพระสวยคมชัดนะครับลึกชัดเจนนะครับ ส่องดูนี่นวลตาเลยนะครับส่องดูนี่นวลตาเลยนะครับอันนี้องค์ที่3ครับพี่ๆนะครับ <coughs> อันนี้องค์ที่3นะครับผม 7,500 บาทเหมือนกันนะครับ 7,500 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4นะครับเป็น7ชั้นวัดเกศชโยครับนี่ครับ ตลับลงยาแกะลายสวยงามนะครับตลับลงยาแกะลายสวยงามครับผมองค์ที่4นะครับ มาชมพระข้างในกันนะครับ เปิดไว้เท่ากันนะครับเปิดไว้เท่ากันนะครับตลับเงินเปิด อันละ 7,500 เลยนะครับเปิดอันละ 7,500 นะครับ เผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเพราะว่าขายไม่ได้ก็ อยู่กับกงนะครับขายไม่ได้ก็อยู่กับกงนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์วัดเกศชโยนะครับองค์นี้ก็ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยแห้งเลยนะครับเนื้อสวยแห้งๆเลยนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับเนื้อออกแข็งๆนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับพี่ๆนะครับเนื้อแกร่งมากเลยนะครับสำหรับวัดเกศชโยองค์นี้นะฮะเนื้อแกร่งแห้งนะครับเนื้อแกร่งแห้งสวยนะครับนี่ครับดูครับ ส่องดูไม่อยากวางเลยนะครับนวลตานะครับ นวลตานะครับสวยงามนะครับ องค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับเป็นวัดเกศชโยครับ 7,500 บาทครับผม 7,500 บาทนะครับองค์ที่4ครับ เสียงไลน์รบกวนอีกแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ครับผม อันนี้องค์ที่4นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ 7,500 บาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่5ครับผมองค์ที่5นะครับ องค์ที่5ครับนี่ฮะ องค์นี้ก็แก่มวลสารนะครับองค์ที่5นะครับตลับสวยๆเลยนะครับนี่ครับตลับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่5ครับผม แกะดูข้างในกันนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เนื้อแก่มวลสารครับผมเนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อจะออกฟูๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนื้อฟูๆแบบนี้เลยนะครับส่องดูมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้ฮะ ส่องดูมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้มวลสารเยอะนะครับมวลสารเยอะนะครับนี่ครับ นวลตาเลยนะครับนวลตาเลยนะครับมีคราบแป้งคุมบางๆนะครับมีคราบแป้งคุมบางๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับ ดูรอยปริรอยแยกแบบนี้นะฮะดูแบบธรรมชาตินะครับดูธรรมชาตินะครับองค์ที่5นะครับผมองค์ที่5นะครับผม 7,500 นะครับเปิดไว้ 7,500 บาทครับผม อันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปองค์ที่6อันนี้องค์ที่6ครับ องค์นี้ก็ตลับนะครับตลับนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมอันนี้องค์ที่6นะครับผม 7,500 บาทเหมือนกันนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับ องค์ที่7นะครับนะ นี่ครับผมตลับหนาๆนะครับแกะลายไทยสวยงามนะครับแกะลายไทยสวยงามเลยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับองค์ที่7จะเป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับองค์นี้ ปึ๊บขออนุญาตแกะก่อนนะครับ อันนี้องค์ที่7ครับ นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะพระสวยดูธรรมชาตินะครับองค์นี้ก็แกะน้ำมันตังอิ้วหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับแกะน้ำมันตังอิ้วครับผมองค์ที่7ครับ อันนี้องค์ที่7นะครับผม 7,500 บาทนะครับนะพร้อมตลับแบบนี้นะฮะ 7,500 บาทนะครับผม สวยงามนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับองค์ที่8องค์ที่8เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ตลับที่แรกตลับอันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาชุบทองมานะครับเจ้าของเดิมชุบทองมานะครับ ผมเอาไปล้างนะครับมันก็เลยขึ้น เขียวๆทองๆนะครับตลับเงินแท้นะครับเงินเปอร์เซ็นต์ดีเลย นะครับนี่ฮะเงินแท้นะครับเงินเปอร์เซ็นต์ดีตลับสวยด้วยตลับหนาด้วยนะครับ ตลับสวยตลับหนาด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่8นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านข้างนี้ดูง่ายเลยนะครับดูครับ อันนี้องค์ที่8นะครับนะอันนี้ด้านหลังครับผม ด้านหลังนะครับสวยงามนะครับด้านหลังสวยงามนะครับนะฮะ อันนี้องค์ที่8นะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับดูมวลสาร สวยเลยนะครับองค์นี้เหมือนพระจะโดนล้างมาหน่อยหนึ่งนะครับพระจะโดนล้างมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยรวมสวยเลยนะครับตลับหนาด้วยนะครับ สวยเลยนะครับตลับหนาด้วยนะครับ 7,500 นะครับ 7,500 บาทครับผม อันนี้องค์ที่ <coughs> 8นะครับผม เสียงไม่ค่อยมีนะครับเสียงไม่ค่อยมี ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะ อันนี้องค์ที่8นะครับผม 7,500 บาทนะครับต่อไปนะครับต่อไปมาดูเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งนะครับนี่ครับพระกิ่ง ตลับนะครับพร้อมตลับเลยนะครับอันนี้พระกิ่งเขาเรียกพระกิ่ง ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับ เก่านะครับนี่ฮะ ดูนะครับศิลปะเก่านะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับดู นะครับดูใต้ฐานเรียบนะครับพระเก่าสวยเลยนะครับพระเก่าสวยเลยนะครับ เอาขายพร้อมตลับนะครับนะ ขายพร้อมตลับนะครับ เปิดไว้ 6,000 แล้วกันนะครับ เปิดไว้ 6,000 บาทนะครับนี่ฮะพร้อมตลับนะครับอันนี้มีห่วงนะครับมีห่วงทุกอันนะเพราะว่าผมมันแกะยากนะครับมันแกะยากก็เลย แกะไว้รอเลยนะครับมา 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นตลับอีกอันหนึ่งนี่ฮะ ใส่หลวงปู่ทวดได้สวยเลยนะครับนะหลวงปู่ทวดนะครับก้นลายเซ็นนะครับ พิมพ์ฐานบัวรอบนะครับ ฐานบัวรอบก้นลายเซ็นนะครับองค์นี้แกะยากนะครับผม เดี๋ยวพี่ๆชอบถ้าเกิดชอบองค์นี้ก็เดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าผมหาครีมไม่เจอนะครับหาครีมไม่เจอนะครับหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะฮะฐานบัวรอบนะครับยาขัดแดงๆนะครับยาขัดแดงๆนะครับยาขัดเดิมนะครับยาขัดเดิมนะครับเอา 6,000 บาทนะครับเปิดไว้ 6,000 บาทนะครับเพราะว่าชุดนี้เปิด สูงหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ได้ราคามาแพงนะครับได้ราคามาแพง ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับดูองค์นี้ <coughs> องค์นี้ตลับหนานะครับองค์นี้นะฮะ ตลับเฉพาะตลับก็คือใบละ 2,000 บาทขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับมีสร้อยสังวาลนะครับพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับนี่ฮะดูโบราณเลยนะครับดูโบราณเลยนะครับมีแร่ด้วยนะครับมีแร่นะครับองค์นี้มีแร่นะครับ แม่เหล็กดูติดนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะ นะครับมีแร่นะครับมีแร่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อปึ๊กเลยหน้าหลวงพ่อนี่ยิ้มเลยนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์เลยนะครับ องค์นี้เก่านะครับองค์นี้เก่านะครับพร้อมตลับเลยนะครับพร้อมตลับเงินใบหนาๆครับผมใบหนาๆเลยนะครับนี่ฮะใบหนาๆเลยนะครับเอา 6,000 บาทนะครับอันนี้ 6,000 บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับต่อไปนะครับเป็นกิ่งตั๊กแตนนะครับกิ่งตั๊กแตน เนื้อสำริดครับกิ่งตั๊กแตนเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ หายากนะครับหายากมากนะครับ หายากมากนะครับ กิ่งตั๊กแตนหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับกิ่งตั๊กแตนหรือพระอุปคุตไม่แน่ใจ แต่ว่าเก่านะครับแต่ว่าเก่าหายากครับผม เก่าหายากนะครับ เอา 6,000 บาทเหมือนกันนะครับ 6,000 บาทนะครับผม add ไลน์มาได้เลยนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ064นะครับ756 1169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้พิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์พระรอดนะครับ พร้อมตลับเหมือนกันนะครับดูตลับนะครับคือบ้านนี้ตลับเงินหนาทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับตลับเงินงานขึ้นมือนะครับหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับตลับเงินงานขึ้นมือหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยดูง่ายเลยนะครับแก่น้ำว่านนะครับนี่ฮะมีคราบด้านหน้ามีคราบพวกคราบเหลืองๆแบบนี้คราบน้ำว่านผุดขึ้นมานะครับ หลวงพ่อยังมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะใต้ฐานนะครับใต้ฐาน นะครับก็เป็นรอยธูปเสียบนี่ครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับผม ก็มีพวกแร่พวกอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเอา 6,000 บาทนะครับเปิดด้วย 6,000 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้สวยนะครับผม นี่ฮะพร้อมตลับนะครับ นี่ตลับเข้ารูปเข้าทรงพอดีเลยนะครับ พร้อมห้อยเลยนะครับ ตลับเข้ารูปเข้าทรงพอดีพร้อมห้อยนะครับต่อไปนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนี่ฮะดูตลับดิครับนะแกะลายประณีตสวยงามนะครับแกะลายประณีตสวยงามเลยนะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มีขนกครับมีคราบกุคราบรักราดำนะครับนี่ฮะคราบกุคราบรักราดำดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติเลยนะครับนี่ ดูธรรมชาติเลยมีแร่ดอกมะขามนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆครับผมแร่ดอกมะขามสวยๆนะครับซุ้มแขนลึกๆนะครับซุ้มแขนลึกๆแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหน้านะครับพิมพ์สวยงามชัดเจนนะครับพิมพ์สวยงามชัดเจนครับองค์นี้นะครับองค์นี้เอา 6,000 บาทเหมือนกันนะครับตลับเงินที่ผมขอเปิดองค์ละ 6,000 นะครับ ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เผื่อเจอเนื้อคู่นะครับเพราะว่ามันไปเปิดต่ำมากก็ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ทุนคืนนะครับอันนี้ตลับมีชำรุดหน่อยนะครับด้านหลังนะครับเป็นพระกิ่ง นะครับเป็นพระกิ่งนะครับแต่ว่าพระข้างในนี่แพงนะฮะ พระข้างในนี่แพงนะพระกิ่งวัดสุทัศน์เลยพิมพ์แต่งเก่านะฮะ นะครับมีรอยจารสมเด็จสังฆราชแพรนะครับเนี่ยครับวัดสุทัศน์นะครับ พระกิ่งแต่งเก่านะครับ อันนี้นะฮะตลับมันชำรุดนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ตลับชำรุดหน่อยนะครับเอา เปิด 5,000 แล้วกันนะครับ 5,000 นะครับแต่เฉพาะพระก็คุ้มนะครับนะฮะเฉพาะพระก็คุ้มนะครับผม 5,000 บาทนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระรอดนะครับพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับพิมพ์สวยคมชัดนะครับพิมพ์สวยคมชัดนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับนี่ฮะเลี่ยมจับขอบเงิน นะครับเลี่ยมจับขอบเงินห้อยแบบโบราณนะครับ มีอยู่3องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะครับต่อไปองค์ที่2ครับนี่องค์ที่2ครับ นะองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่2เอา 1,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2ครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับนี่องค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม 1,500 นะครับ 1,500 นะครับ ชอบก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมตลับนะเป็นตลับเรียกตลับเงินไม่ใช่ตลับเงินเป็นตลับ งานทองเหลืองชุบนาคนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงิน นะเนื้อด้านหลังมีเกศานะครับมีเกศานะครับวันนี้มีมาแบ่ง3องค์นะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมห้อยขึ้นคอเลยนะครับ 1,500 บาท นะครับ 1,500 บาทครับองค์ที่1ครับ 1,500 บาทนะครับต่อไปองค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2นี่ฮะมีเกศานะครับมีเกศานะครับนี่ฮะ ส่องดูนะครับเนื้อจะออกฟูๆนะเหมือนพวก พระแช่น้ำมนต์นะครับพระแช่น้ำมนต์นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผมอันนี้องค์ที่2ครับ สวยเลยนะครับองค์นี้นะครับเอา 1,500 บาทครับผม ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3นี่ครับองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็สวยงามนะครับองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็เอา 1,500 บาทครับผมองค์ที่3นะครับสำหรับหลวงปู่โต๊ะมีอยู่3องค์นะครับ3องค์นะครับ ต่อไปนะครับมาดูพระเนื้อดินแหวกม่านนะครับพระเนื้อดินแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับพระสวยคมชัดนะครับนี่ฮะมีสิงงาแกะนะครับแปะสิงงาแกะแล้วก็มีเศษจีวรนะครับเศษจีวรหลวงพ่อนะครับเป็นเนื้อดินนะครับพระพิมพ์รัศมีแหวกม่านนะครับนี่ครับผมมีอยู่4องค์นะครับสวยๆเลยเอาองค์ละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม ต่อไปองค์ที่2ครับ สวยทุกองค์ได้นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับใครเหมา4องค์เอาองค์ละ 1,000 นะครับนะอันนี้องค์ที่2ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3ครับ อันนี้องค์ที่3ครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4อันนี้องค์ที่4นะครับผม 1,200 บาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับต่อไปมาดูเป็นพระกุครับพี่ๆพระกุนะครับชินราชใบเสมานะครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ พิมพ์กลางนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะฮะเป็นเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่ฮะหน้าตาหลวงพ่อยังติดชัดสวยงามนะครับติดชัดสวยงามนะครับสำหรับชินราชใบเสมานะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมเอา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทครับองค์ที่1ต่อไปองค์ที่2ครับอันนี้องค์ที่2องค์ที่2นี่ก็สวยนะครับองค์ที่2นี่ก็สวยนะครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับ 1,500 บาทครับองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3ครับอันนี้องค์ที่3นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่4ครับ อันนี้องค์ที่4นะครับนี่องค์ที่4ครับ รายการต่อไปองค์ที่5ครับผม อันนี้เป็นพิมพ์กลางฐานสูงนะครับองค์ที่5นะครับพิมพ์กลางฐานสูงครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6องค์ที่6นะครับ เอาองค์ละ 1,500 บาทนะครับองค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับอันนี้องค์ที่7อันนี้องค์ที่7ครับ นะครับมี7องค์นะครับชินราชใบเสมาต่อไปเป็นพระชินสีนะครับกุเดียวกันนะครับกุวัดใหญ่ พิษณุโลกนะครับพระชินสีนะครับมีอยู่2องค์นะครับเอาองค์ละ 1,500 บาทครับผม อันนี้องค์ที่1ครับผม 1,500 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่2ครับนะองค์ที่2นี่สวยนะครับเนื้อชินเงินนะครับผมเนื้อชินเงินนะครับสวยงามเลยนะครับเนี่ยฮะเนื้อจะออกย่นๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อออกย่นๆนะครับมีหน้ามีตานะครับ นี่ครับผมมีอยู่2องค์นะครับสำหรับพระชินสีนะครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ